เอาล่ะ คุณผู้ชมยังไลน์มาคุยกับเราเยอะเลยจริงๆหลายข้อความมีบางคนบอกว่าจะพาคุณแม่ไปเที่ยวเชียงใหม่
ค่ะ ใช
ค่ะ
แล้วก็มีบอกว่าไปตะลอนทัวร์วัดลำพูนด้วยนะไปเหนือเยอะเลย
เอาละ โอ้ถ้าไปเชียงใหม่ไปลำพูนขึ้นเหนือไปแบบนี้ผมแนะนำเลยยิ่งถ้าไปเชียงใหม่นะไปทานร้านนี้
ค่ะ ร้านไหน
ไหน ๆ ๆ
นี่เลยขนมจีนเจ็ดน้ำ
โอ้
เป็นขนมจีนแบบบุฟเฟ่ด้วยโอ้โหและที่สำคัญไม่ได้ทานเฉพาะขนมจีนมีอย่างอื่นด้วยทั้งข้าวซอยส้มตำขนมหวานและผลไม้ครบ
โอ้ น้ำ
ว้าว
จ่ายเพียงแค่เจ็ดสิบแปดบาทเท่านั้น
เงี้ยว เจ็ดสิบแปด
นี่
บาทได้เจ็ดน้ำเนี่ยค่ะ
บุฟเฟต์เลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ไปดูว่ามีน้ำอะไรบ้างมีน้ำเงี้ยวที่รสชาติแบบโบราณล้านนาน้ำยากะทิที่ขายดีมาก
นี่
มาก
ล่ะ ๆ
น้ำยาป่าก็มีแกงเขียว
เออ
อา
หวานไก่แกงเผ็ดหมูแกงไตปลาแล้วก็ขนมจีนน้ำพริกแสนอร่อยนะ
นี่
โอ้โ
จ๊ะ
ว้าว
ฮ
ร้านนี้ชื่อร้านป้าปุ๊ขนมจีนบุฟเฟ่ตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดหัวฝายตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร้านไม่ใหญ่ไม่โตอะไรแต่ว่าคนแถวนั้นเขารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็นอกจากนี้ยังมีข้าวซอยข้าวผัดก็มีนะส้มตำก็มีแบบครกต่อครกเลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แถมสามารถตบท้ายด้วยขนมหวานและผลไม้เรียกได้ว่ากินกันแบบอิ่มหมีพีมันกันเลยทีเดียว
โอ
โอ้้ย
เปิดมาได้สองปีแล้วเจ้า มีบุฟเฟ่เจ็ดสิบแปดบาท มีขนมเส้นอยู่เจ็ดน้ำ มีน้ำยา น้ำเงี้ยว น้ำพริก แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด ไตปลา น้ำยาป่า แล้วก็พิเศษก็มีข้าวซอยไก่ตัวเจ้า มีขนมหวาน ผักทอด ส้มตำ เยอะแยะเลย <laughs> คุ้มมาก คุ้มมาก พิเศษอย่างดีเลยค่ะ วัสดุนี่ แต่ที่ที่นี่แบบได้ใช้ผงชูรสเลยนะคะ ร้านนี้แบบได้ใช้ผงชูรสเลยค่ะ แต่ ใจแบบนี้ได้ค่ะ <laughs> มือล้วนๆฝีมือ
นี่ขายดิบขายดียิ้มอย่างมีความสุข
ค่ะ
นี่แล้วก็ไปเนี่ยครับทานกันได้ให้มันครบไปเลยทั้งเจ็ดน้ำ
โอ
อา
ทานกันได้เต็มที่และที่สำคัญราคาประหยัดอย่างที่บอกเจ็ดสิบแปดบาทเท่านั้น
้ ค่ะ
โอ้โหกำเงินไปไม่ถึงร้อยอ่ะแถมได้อิ่มขนาดนี้เพราะมีขนมหวานรอเอาไว้เสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยไปกันได้นะครับร้านนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆที่จะพาคุณแม่ไปอิ่มหนำสำราญกันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อื้อฮือ ใช่ ค่ะ
ค่ะ อุ๊ย อยากทานขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
โอ
ดูสิ เครื่องทุกอย่างสด
้
ๆ แล้วก็หมู เนื้อไก่ที่แบบ โอ๊ย ล้นหม้อเลยทีเดียวนะคะ
เนื้อแน่นเลยอะอืม
ครับ